บ้านเก่า นก อุษณีย์เกือบตัดขาดน้องแท้ๆ ไร้สาระมาก นก อุษณีย์ร่ายยาวชี้แจง หลังน้องสาวบอกพฤติกรรมเปลี่ยนไป ครอบครัวติดต่อไม่ได้ เผย หลายเดือนที่ผ่านมาปฏิบัติธรรมอยู่ต่างจังหวัด โต้ถูกทำของใส่ สติสัมปชัญญะยังครบ ติดต่อและโทรคุยกับคุณแม่ปกติไม่เคยตัดขาด กลายเป็นประเด็นร้อนที่หลายคนติดตาม กรณีของน้องสาวของนก อุษณีย์ได้เดินทางไปพบหมอปลา โดยบอกว่าพฤติกรรมของพี่สาวเปลี่ยนไปเป็นคนละคน ไม่ยอมฟังครอบครัว ทั้งยังขาดการติดต่อกว่า 1 เดือน จนคิดว่าน่าจะถูกทำของใส่ ล่าสุดนก อุษณีย์ได้ออกมาโพสต์อินสตาแกรมชี้แจงถึงประเด็นดังกล่าวโดยระบุว่า กรณีที่มีข่าวนกออกมา นกขอโอกาสชี้แจงนะคะ หลายเดือนที่ผ่านมานกอยู่ต่างจังหวัดเป็นส่วนใหญ่ เพราะสถานการณ์ทำให้กองละครเลื่อนไป ตอนนี้นกได้กลับไปถ่ายทำละครจนปิดกล้องแล้ว สตูโยคะก็ปิด นกจึงว่าง การที่นกมาอยู่ต่างจังหวัดก็เพื่อเดินสายทำบุญกับเพื่อนๆ ไปปฏิบัติธรรม ทำบุญโรงทานอย่างต่อเนื่องที่วัดรวง และอื่นๆ ด้วยความเต็มใจอย่างมีความสุข นกยังติดต่อและโทรคุยกับคุณแม่อยู่เป็นปกติ ไม่เคยขาดติดต่อไม่ได้ ตามที่กล่าวอ้าง ส่วนที่การพาดพิงถึงบุคคลที่ 3 ที่ 4 ว่าทำของใส่นก นกยืนยันว่าไม่เป็นความจริงค่ะ ไร้สาระมาก นกปกติดี สติสัมปชัญญะครบถ้วน ไม่ได้โดนของใดๆทั้งสิ้นค่ะ ทั้งหมดนี้เป็นความเข้าใจผิดที่คิดเองเออเองจนสร้างความเสียหายให้กับคนอื่น นกต้องกราบขอโทษบุคคลที่ถูกกล่าวอ้างพาดพิงถึงในเรื่องนี้ทุกคนด้วยนะคะ ขอความกรุณาระมัดระวังการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลผู้อื่น รวมถึงตัวนกด้วยนะคะ